เอานะครับ หลังจากที่เราทำ quest เกาะแบบหลอยไม่เสีย unit กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำ quest แบบ High Speed กันบ้างครับ ด้วย unit Kamikaze นะครับ ลองกันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ โดยการที่เราใช้ Kamikaze นะครับจำนวน สิบ ตัวนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า unit นี้ซื้อจากที่ไหนนะครับ มันจะมีที่สร้าง unit Kamikaze นะครับ ซื้อได้โดยใช้ cash สิบสอง cash นะครับ ก็เก็บเลเวลเก็บ cash กันเอานะครับ เป็น unit ที่ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงส่งมากในการเล่น quest นะครับ ลองดูว่าเราเดินโง่ๆเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจป้อมของเกาะเอเชียนนะครับ เพราะว่าป้อมเอเชียนนี่มันยิงเร็วอย่างเดียวครับ พลังทำลายอ่อนมากครับ จบแล้วครับ ใช้เวลาไม่ถึง ไม่ถึงสองนาทีก็จบแล้วนะครับอ่านะครับ มาฉากต่อไปกันเลยนะครับ คือมันเป็นอะไรที่เหมือนโกงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นความสามารถของ unit นี้จริงๆนะครับ เอออย่างที่บอกไปนะครับ เราสามารถซื้อ unit ได้จาก Kamikaze Center นะครับ สิบสอง cash เท่านั้นครับผม นี่ครับ สำหรับด่านนี้นะครับ Aztec นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ทางเดินนะครับ มีรูว่างอยู่นะครับ เราก็จะเดินมันเข้าไปตรงๆเลยนะครับ ดูเหมือนโง่ๆนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพมันสุดยอดจริงๆนะครับ ลองดูนะครับทหารแอสเท็กนี่เร็วมาก พลังโจมตีเยอะมากด้วย เรียบร้อยครับ ทำลายเมืองมันได้ก็ถือว่าจบนะครับ เอาละครับ ฉากต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อย่ามัวเสียเวลานะครับ เพราะว่าเรากำลังทำ High Speed Quest อยู่นะครับ ด่านนี้ครับ Civilized นะครับ ไอเซล นะครับ ดูเหมือนจะหินมากนะครับ เพราะว่าด่านนี้ ยิ่งใหญ่มากนะครับ แล้ว Town Hall ถึงระดับสี่นะครับ แต่เราอย่าไปกลัวครับ เรามี Kamikaze สิบตัวนะครับ ซื้อมาไม่ครบนะครับ มีเก้านะครับ เอาเก้าตัวก็ไปแบบเก้าตัวเนี่ยครับ เดินโง่ๆเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ ป้อมปืนหรือว่าพวกทหารแต่อย่างใด พยายามไปให้ถึง Town Hall โดย เหลือ Kamikaze ไว้สัก ห้าถึงหก ตัวนะครับ เราก็จะสามารถทำลาย Town Hall ระดับสี่ได้ครับ โอ้โหตามมายุบยับเลยครับทหาร อย่าไปกลัวนะครับ อย่าหยุดก็พอครับช่วงนี้ เดินลุยไปอย่างเดียวครับ คือข้อดีของ unit Kamikaze อีกอย่างหนึ่งนะครับ speed ของ Kamikaze นี่ เท่ากับหกนะครับ ถือว่าเร็วกว่า unit ทุกชนิดบน Social Empire ในขณะนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าใครก็วิ่งตามมันไม่ทันนะครับ นี่ครับ เห็นรูฮะเดินเข้าไปในรูนี่นะครับ Town Hall ระดับสี่ก็เถอะครับ เราเดินเข้ามาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ Town Hall ระดับสี่ก็ไม่เหลือครับผม จบไปอีกฉากแล้วนะครับ สามฉากใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับ เป็นไปได้ นะครับ มาต่อกันเลยนะครับ สำหรับฉากนี้นะครับ Y I S L นะครับ คือด่านนี้มันมี Kamikaze แถมมาให้อยู่แล้วนะครับ สี่สิบ ตัวนะครับ เราก็ใช้ Kamikaze แถมมาเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆในรีวิวคราวก่อนเราก็ใช้นะครับ แต่ว่าเราใช้แบบไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันจะๆไปเลยนะครับ ขออนุญาตจัดทัพแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ castle สามเนี่ยครับ สังเกตได้นะครับว่าพลังหนึ่งหมื่นนะครับ พลังหนึ่งหมื่นนี่ใช้ Kamikaze ประมาณห้าตัวก็ระเบิดได้นะครับ เพราะว่าจากสภาพแวดล้อมมันทำให้ระเบิดต่อเนื่องกันหลายหลายรอบนะครับ ก็เป็นคำตอบที่ว่าทำไม town hall ระดับห้าถึงสามารถระเบิดได้ในเวลาไม่นาน เริ่มมาเลยดีกว่าครับ เดินไปครับ เดินไปทีละตัวครับ อย่าไปเป็นหมู่คณะนะครับ ถ้าไปเป็นหมู่คณะจะสิ้นเปลือง Kamikaze โดยใช่เหตุนะ อันนี้ cannon ฟรีก็ ยิงมันเล่นๆไปนะ เดินไปเรื่อยๆนะ อย่าไปสนใจอะไร ระเบิดแล้วนะครับ castle ระดับสามนะครับ พลังหนึ่งหมื่น ระหว่างนี้ก็ ระเบิดป้อมต่อนะครับ แต่เดี๋ยวจะลืมไปนะครับว่าเรากำลังทำ High Speed Quest อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราเร่งมือนิดนึงนะครับ คิดว่าไปกรุ๊ปนี้ก็น่าจะสามารถระเบิด town hall มันได้ อย่าเสียเวลากับอะไรที่ไร้ประโยชน์นะครับ เรียบร้อยครับ เปิดทางแล้ว พุ่งไปที่ town hall มันเลยครับ เรียบร้อยครับผม จบด้วยความรวดเร็วอีกเช่นเคยนะครับ สี่ด่านแล้วครับผม เอาละครับ สำหรับอีกด่านหนึ่งนะครับ ที่ใช้ High Speed Quest ได้นะครับ ด่านนี้ครับผม Conquer Isle นะครับ เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ ที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะครับ แต่ ก็อย่าไปกลัวมันครับ เพราะว่าเรามี Kamikaze นะครับ สิบ ตัวนะครับ อันนี้นะครับ Kamikaze center นี่นะครับ ที่จะสามารถ สร้าง unit Kamikaze ออกมาได้ หน้าตาเหมือนโจรอย่างเงี้ย ใส่ถุงครอบแล้วก็หิ้วถังน้ำมันนะครับ เราก็ดูตำแหน่ง town hall ไว้นะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะ เดินโง่ๆเข้าไปครับ เดินเข้าไปแล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ unit เราจะสูญเสียไปบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับหน่วยกล้าตายแล้ว แค่นี้จิบจิบครับ ถึงแล้วนะครับ town hall ระดับสาม ระเบิดเรียบร้อยครับผม โอ้โหนะครับ สูญเสียนิดหน่อยครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ High Speed Quest ครับ เราสามารถจบ Quest ห้า ด่านนะครับ โดยใช้ unit เพียง unit เดียวนะครับ Kamikaze นะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีนะครับ ใครสนใจก็หาซื้อมาใช้ได้นะครับ Kamikaze Center นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเล่น quest ของคุณนะครับ ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมบน Facebook นะครับ แล้วเรามาดูกันต่อไปนะครับ ว่าเราจะมารีวิวเกมอะไรนะครับ กับ On the Moon Channel นะครับ